ก็กราบสวัสดีน้องที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ้อมพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมารีวิวกิจกรรมตลาดมืดนะครับเนาะเพราะว่ามีคนถามมาเยอะมากนะครับเนาะว่ากิจกรรมตลาดมืดนะครับมีตัวละครโคโน่ขายหรือเปล่ามีตัวละครเอ็กหลอกขายหรือเปล่านะครับน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ามีแน่นอนนะครับน้องเดี๋ยววันนี้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมารีวิวแล้วกันนะครับเนาะแล้วก็จะมาบอกด้วยนะครับน้องว่ากิจกรรมตลาดมืดนะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาวันไหนนะครับเนาะเราก็พี่บอกเลยนะครับน้องว่ากิจกรรมตลาดมืดครั้งนี้นะครับเนาะสายฟรีทุกคนนะครับหรือว่าสายงบน้อยนะครับเนาะต้องชอบแน่นอนนะครับน้องเพราะว่ากิจกรรมที่แบบว่ามาขายนะครับน้องก็คือมีแต่ของแร่ๆทั้งนั้นเลยนะครับเนาะเราก็จะอัปเดตเข้ามาถึง2ตลาดมืดเลยนะครับน้องเดี๋ยววันนี้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมารีวิวเลยละกันนะครับน้องเราก็จะมาสอนรับของฟรีๆด้วยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเข้ามาดูคลิปนี้ไม่พลาดแน่นอนนะครับน้องเราก็คลิปนี้นะครับก็มีการแจกของฟรีๆด้วยนะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของแจกเพชรฟรีๆแจกตัวละครฟรีๆนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้เพชรจากพี่อยากได้ตัวละครจากพี่นะครับน้องๆเข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับน้องๆถ้าคลิปนี้นะครับเนาะมีคนดูถึง 15,000 คนดูนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena มูลค่า200 บาทกับตัวละครเอหลอกอีก1ตัวนะครับน้องๆก็สามารถรับกันได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็ถือว่าใครที่เป็นสายฟรีไม่เคยเติมนะครับเนาะก็ทำตามกติกานิดนึงนะครับน้องๆก็ไม่ยากนะครับเนาะก็แค่กดไลค์กดแชร์นะครับน้องๆแล้วก็เรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่าครับน้องๆก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าในเร็วๆนี้นะครับจะมีทางด้านของกิจกรรมตลาดมืดตัวใหม่นะครับน้องๆก็ประมาณวันที่15 เดือนนี้นะครับน้องๆก็เป็นเดือนมกรานะครับเนาะจะอัปเดตกิจกรรมตลาดแห่งความมืดตัวใหม่เข้ามานะครับน้องๆกิจกรรมตลาดแห่งความมืดครั้งนี้นะครับน้องๆก็ลดสูงสุดนะครับเนาะถึง 90% กันเลยทีเดียวนะครับน้องๆก็ของในตลาดมืดนะครับเนาะก็มีเยอะจริงๆนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก่อนที่เราจะไปชมกิจกรรมตลาดมืดนะครับน้องๆก็คือในเร็วๆนี้นะครับน้องๆก็อีกวัน2วันนะครับเนาะชุดตัวนี้จะได้อัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของชุดผู้หญิงตัวนี้นะครับเนาะจะได้อัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็แยกให้เรานะครับเนาะถึง4ชิ้นส่วนนะครับน้องๆก็มีทั้งส่วนหัวส่วนกางเกงส่วนรองเท้านะครับน้องๆแล้วก็ส่วนตัวนี้นะครับเนาะทรงผมนะครับน้องๆก็เป็นไฟลุกแบบนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสุดจัดๆเลยนะครับน้องๆอันนี้นะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมที่แบบว่าจะอัพเข้ามาก่อนกิจกรรมตลาดมืดนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าชุดผู้หญิงตัวนี้นะครับน้องๆก็อัปเดตเข้ามานะครับเนาะตอนนี้นะครับน้องๆมีชุดผู้ชายอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับเนาะก็เข้ามาแพ็คคู่กันเลยนะครับน้องๆกับชุดตัวนี้นะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้นะครับน้องๆก็อดใจรออีกนิดนึงนะครับเนาะบางทีนะครับน้องๆคลิปนี้โพสลงไปนะครับเนาะก็อาจจะอัปเดตเข้ามาเลยก็ได้นะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเราก็พี่บอกเลยนะครับน้องๆว่ากิจกรรมตลาดมืดนะครับเนาะจะเป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็ลดสูงสุดถึง 90% นะครับน้องๆกิจกรรมตลาดมืดตัวนี้นะครับน้องๆก็คืออย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าของในกิจกรรมนะครับน้องๆก็คือขายถูกมากนะครับเนาะมาดูกันนะครับว่าพี่จะได้เท่าไหร่นะครับน้องๆโอ้โหพี่ได้ 88% นะครับน้องๆมาดูกันนะครับน้องว่า 88%นะครับเนาะจะมีของอะไรมาขายบ้างนะครับวงน้องก็คือเข้ามานะครับเนาะก็จะเจอกับซุดตัวนี้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นซุดแบบนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าเท่มากๆเลยนะครับเนาะกับซุดตัวนี้นะครับวงน้องก็อยู่ที่179เพชรเท่านั้นนะครับวงน้องแล้วก็ในนี้นะครับเนาะจะมีทางด้านของซุดตัวนี้ด้วยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะแล้วก็ตัวละครเอหลอกนะครับวงน้องมีขายแน่นอนนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องตัวละครเอหลอกนะครับเนาะขายในราคา59เพชรเท่านั้นนะครับวงน้องแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะยังจะมีทางด้านของนี่เลยนะครับวงน้องก็คือจะมีทางด้านของไอวอลนะครับเนาะมาขายนะครับวงน้อง แล้วก็ยังไม่หมดเท่านั้นด้วยนะครับวงน้องก็คืออย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของมาเชเต้มาขายด้วยนะครับวงน้องท่าทางนะครับเนาะกระเป๋านะครับวงน้องแล้วก็ของอีกเยอะแยะมากมายนะครับวงน้องที่แบบว่ากิจกรรมตลาดแห่งความมืดตัวนี้นะครับเนาะจะวางขายเลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าตัวละครโคโน่นะครับวงน้องก็มีนะครับเนาะตัวละครเอหลอกก็มีนะครับวงน้องเราก็ไม่ถึง100ด้วยซ้ำนะครับวงน้องก็ยกตัวอย่างตัวละครเอหลอกตัวนี้นะครับวงน้องก็อยู่ที่59เพชรเท่านั้นนะครับวงน้องก็ถูกมากๆเลยนะครับเนาะจาก499เพชรนะครับวงน้องก็ประมาณนี้เลยนะครับเนาะถ้าถามมาว่ามีตัวละครเอหลอกขายไหมมีตัวละครโคโน่ขายไหมนะครับวงน้องก็คือมีแน่นอน 100% นะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ตัวละครนะครับวงน้องมีขายแน่นอนนะครับเนาะกับกิจกรรมตลาดแห่งความมืดนะครับวงน้องเราก็พี่บอกเลยนะครับวงน้องจะมีทางด้านของท่าทางหัวใจด้วยนะครับเนาะแล้วก็มีสุดผู้ชายด้วยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะไอวอลก็เป็นไอวอลตัวนี้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็มีท่าถ่ายรูปตัวนี้ด้วยนะครับสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าสุดจัดๆเลยนะครับแล้วก็สลับหน้ามานะครับวงน้องก็คือหน้านี้นะครับเนาะก็แรไม่แพ้กันเลยนะครับวงน้องก็มีทางด้านของซุดตัวนี้นะครับเนาะแล้วก็มีทางด้านของตัวละครมาขายด้วยนะครับวงน้องก็คือเป็นทางด้านของตัวละครเคเลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็มีซุดตัวนี้ด้วยนะครับวงน้องเราก็จะมีทางด้านของตัวละครเคด้วยนะครับเนาะแล้วก็มีท่าทางด้วยนะครับวงน้องมีซุดตัวนี้ด้วยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องว่าสุดจัดๆเลยนะครับกับกิจกรรมตลาดแห่งความมืดครั้งนี้นะครับวงน้องก็คืออัปเดตเข้ามาขายให้แบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับวงน้องกิจกรรมตลาดแห่งความมืดนะครับเนาะก็ยังจะมีทางด้านของตัวนี้ด้วยนะครับวงน้องที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็คือตัวนี้นะครับจะเข้ามาพร้อมกันเลยนะครับวงน้องก็คือกิจกรรมตลาดแห่งความมืดนะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามา2กิจกรรมนะครับหรือว่า2ตลาดนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องอันนี้นะครับเนาะก็มีทางด้านของคาตานะนะครับวงน้องที่แบบว่ามาวางขายนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าใครอยากได้ท่าทางหัวใจนะครับวงน้องก็คือมีแน่นอนนะครับเนาะสำหรับท่าทางหัวใจนะครับวงน้องเราก็จะมีทางด้านของตัวละครนะครับวงน้องเราก็จะมีทางด้านของคาตานะนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมตลาดแห่งความมืดนะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้อง2อันนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะ2อันนะครับวงน้องมีแต่อันแรกๆทั้งนั้นเลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่ากำลังจะซื้ออะไรนะครับวงน้องก็อดใจไว้นิดนึงนะครับเนาะสะสมเพชรให้ได้เยอะที่สุดนะครับวงน้องเอาไว้ช็อปกิจกรรมตลาดมืดตัวนี้ดีกว่านะครับวงน้องเพราะว่าวันที่15จะอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับเนาะกับกิจกรรมตลาดแห่งความมืดตัวใหม่นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่า สุดจัดๆเลยนะครับวงน้องก็ถือว่าเป็นกิจกรรมตลาดมืดล่วงหน้าละกันนะครับเนาะที่พี่มารายงานวันนี้นะครับวงน้องก็ถือว่าใครที่กำลังจะตัดสินใจซื้ออะไรนะครับวงน้องก็คืออย่าเพิ่งซื้อดีกว่านะครับเนาะรอกิจกรรมตลาดมืดนะครับวงน้องอัปเดตเข้ามาดีกว่านะครับเนาะก่อนที่จะซื้อเลยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะอันนี้นะครับวงน้องก็ถือว่าพี่มาอัปเดตล่วงหน้าละกันนะครับเนาะเพราะว่าบางคนยังไม่รู้นะครับว่าจะมีกิจกรรมตลาดแห่งความมืดอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็จะประมาณเลยถ้าใครอยากได้ หรือว่าถ้าใครอยากซื้อของถูกๆนะครับวงน้องที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องตลาดแห่งความมืดนะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็เป็นวันที่ 15นี่นะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่ามีงบน้อยนะครับวงน้องก็อย่าเพิ่งไปซื้ออะไรนะครับเนาะอดใจรออีกนิดนึงนะครับวงน้องเพราะว่าใกล้จะอัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะกับกิจกรรมตลาดแห่งความมืดตัวนี้นะครับวงน้องก็มีชุดเยอะแยะมากมายเลยนะครับวงน้องก็ถือว่ากิจกรรมตลาดแห่งความมืดนะครับวงน้องก็จะอัปเดตเข้ามาประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าถ้าใครอยากได้ก็อดใจรออีกนิดนึงนะครับวงน้องแล้วก็กิจกรรมที่แบบว่าใกล้จะอัปเดตเข้ามาเหมือนกันนะครับวงน้องก็เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องก็จะมีทางด้านของการเก็บโทเค็นเพชรนั่นเองนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นเพชรตัวนี้นะครับวงน้องที่แบบว่าเราทุกคนนะครับเนาะจะได้เก็บนะครับวงน้องเพื่อมาสุ่มนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องว่าสามารถสุ่มได้นะครับวงน้องก็มี100นะครับเนาะแล้วก็มี300เพชรนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเพชรตัวนี้นะครับวงน้องจะเป็นทางด้านของโทเค็นนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะแล้วก็ของรางวัลนะครับวงน้องก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่เข้าให้ดูนะครับวงน้องว่ามีอะไรบ้างนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะส่วนของรางวัลนะครับวงน้องก็มีตัวละครนะครับเนาะทุกตัวนะครับวงน้องเราก็มีชุดเยอะแยะมากมายนะครับวงน้องไซส์เพียงโทเค็นตัวนี้นะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของโทเค็นเพชรตัวนี้นะครับเนาะไปแลกเท่านั้นนะครับวงน้องก็จับประมาณเลยนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับวงน้องก็เตรียมสะสมโทเค็นเพชรตัวนี้ได้เลยนะครับวงน้องเพราะว่าสายฟรีนะครับเนาะก็มีโอกาสได้เล่นเหมือนกันนะครับวงน้องกับโทเค็นเพชรตัวนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสุดจัดๆเลยนะครับวงน้องกับกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับเนาะสำหรับใครที่แบบว่าอยากได้สุดฟรีๆอยากได้ตัวละครฟรีๆนะครับวงน้องมีแน่นอนนะครับเนาะก็ถือว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับกำลังจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราเนี่ยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็มีทางด้านของตัวละครแบบนี้นะครับวงน้องแล้วก็มีทางด้านของชุดฟรีๆแบบนี้นะครับเนาะที่แบบว่าสายฟรีทุกคนนะครับก็สามารถเก็บโทเค็นแลกได้เหมือนกันนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้อะไรนะครับวงน้องก็ขอกันมาได้เลยนะครับเนาะอันไหนที่พี่พอแจกให้ได้เดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ละกันนะครับวงน้องก็ถ้าอยากรู้กิจกรรมล่วงหน้านะครับวงน้องวันนี้นะครับเนาะพี่ก็มารายงานกิจกรรมล่วงหน้าให้แล้วนะครับเนาะหรือว่าอยากรู้อะไรอยากให้พี่แจกอะไรนะครับวงน้องก็บอกกันมาได้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ละกันนะครับวงน้องแล้วก็อย่าลืมนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับวงน้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับวงน้องก่อนที่จะจากลากันไปได้นะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับวงน้องถ้าใครเข้ามาแล้วนะครับเนาะยังไม่ได้กดติดตามเป็น FC คนใหม่นะครับวงน้องก็คือฝากกดติดตามหน่อยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับวงน้องแล้วก็ตอนนี้นะครับเนาะใกล้จะครบ 200,000 sub แล้วนะครับถ้าครบ 200,000 sub เมื่อไหร่นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าพี่แจกจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับวงน้องก็คือแจกเพชรเป็นหมื่นๆแน่นอนนะครับเนาะถ้าใครอยากได้เพชรจากพี่นะครับวงน้องก็อย่าลืมกดติดตามพี่ละกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่า ยังไม่ได้กดติดตามพี่นั่นเองนะครับน้องๆก็ฟังหน่อยละกันนิดนึงละกันนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับน้องๆก็คือในเร็วๆนี้นะครับจะมีทางด้านของการสุ่มคอมเมนต์แจกเพชรด้วยนะครับเนาะถ้าใครมาดูคลิปแล้วอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับน้องๆเพราะว่าทุกคอมเมนต์มีสิทธิ์ลุ้นเพชรแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็มีสิทธิ์ลุ้นตัวละครแน่นอนนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับน้องๆอันนี้นะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมของพี่เองนะครับน้องๆก็คือถ้าอยากได้ตัวละครจากพี่อยากได้เพชรจากพี่นะครับเนาะพี่ก็มีแจกให้แบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับน้องๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับเนาะบ๊ายบาย